อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
ครับสวัสดีครับ
มาป้องกัน
ผู้ติดตามเพจพญาเหยี่ยว T.V นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มานมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ เจ้าวาดวัด มงคลนะครับ
รัตน
รัตนมงคล แต่ท่านยังไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ <laughs> ยังรับแขกอยู่เลย ก็ขอสัมภาษณ์ท่าน ผู้ช่วยเจ้าวาดกันแล้วกันนะครับ ท่านพระมหาประเสริฐนะครับ สิรินทโร นะครับนมัสการท่านอาจารย์ครับ
สาธุเชิญ
วันนี้เห็นซองผ้าป่านี่ครับ ผม ซองผ้าป่าว่าขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี พิธีทำบุญเจริญอายุวัฒนมงคล 90 ปี พระครูมงคลธนากรที่ปรึกษาคณะอำเภอท่าตูม เจ้าวาดวัดรัตนมงคล และฉลองซุ้มประตู ฉลองกำแพงวัดรัตนมงคล ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 นะครับ อันนี้คือคอนเทนต์ในงานนะครับ เมื่อผมมาถึงแล้วผมก็ถามที่มาที่ไปว่า อาจารย์ตั้งงบประมาณตั้งหลายล้านน่ะที่จะต้องซ่อมอีกใช่ไหมพระราชการอาจารย์ท่านเล่าที่มาที่ไปก่อนที่คอนเทนต์หน่อย
ใช่ครับ ขอเจริญพร
วัด
วัดรัตนมงคลเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่100 กว่าปีแล้ว
โอ้
มีเจ้าอาวาสประมาณสัก10 รูป
อืม
ได้อยู่ ก็เลยมีการ พัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆทำผ้าป่ามา
อืม
ทุกปี
อืม
ทีนี้ได้ทำการเสร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว ก็เลย มติที่ประชุมของคณะกรรมการทั้ง3 หมู่ มีหมู่บ้าน ตะมูงหมู่ที่6บ้านชะมวงหมู่20แล้วก็บ้านบุรีหมู่16จะอยู่ในวัดเดียวกันมี3 หมู่บ้าน ก็เลยมีมติที่ประชุมว่าจะมีการฉลองพิธีต่ออายุวัฒนมงคลให้หลวงปู่
ครับ หลวงปู่
พระครูมงคลธนากรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าตูมก็คือหลวงปู่สุขเรา
หลวงปู่สุข
อายุใช่ครับหลวงปู่สุขอายุครบ90 ปี แล้วก็จะมีพิธี
ครับผม
ฉลองซุ้มประตูกำแพงวัด ก็ทำ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็จะได้ทำการฉลอง ในวันที่ 14 ถึง 17 เมษายนครับ
14 ถึง 17 เมษา ได้ยินข่าวว่าในการ
ก็เลย
จัดฉลองอายุครบรอบ 90 ปีเนี่ย ได้ยินข่าวว่าจะมีการทำเหรียญที่ระลึกนะ
ใช่ครับ
จำน วนเยอะไหมท่านอาจารย์
ตอนนี้ก็ 4,000 เหรียญนะครับ
4,000 เหรียญ
4,000 เหรียญครับ
มีทั้งแจกทั้งแถมแล้วแต่ใครจะมาทำบุญใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครมาทำบุญเนี่ยซองผ้าป่าแล้วก็แล้วไม่เนี่ยแล้วแต่เนาะ
ครับ
ใครอยากได้เหรียญหลวงปู่สุข นะครับหลวงปู่สุขเราเนี่ยถ้าไม่อยากจะเอ่ยเรื่องขมังเวทเราไม่ต้องพูดถึงให้ติดตามประวัติอยู่ที่ไหนช่องไหนครับผม ช่อง Google เหรอ
ต้อง Google
มีใช่ไหม
ครับมีครับ
ถ้าอยากรู้ประวัติหลวงปู่สุขวัดอะไรนะวัดประมูล
รัตนมงคลครับวัดรัตนมงคล
วัฒนมงคลมีประวัติที่มาที่ไป
มีครับ
เพราะเหรียญท่านไม่ได้สร้างพร่ำเพรื่อนะ อันนี้เฉพาะครบรอบ 90 ปี
ครบรอบ 90 ปี
ไม่งั้นท่านไม่ได้ทำ ดังนั้นโอกาสทองนะครับของพุทธศาสนิกชน ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ โดยเฉพาะอำเภอท่าตูมหรืออำเภอใกล้เคียงทั้งหมดนะครับและลูกศิษย์ลูกหาโดยมากอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็มีใช่ไหม
ต่างจังหวัด ใช่ครับ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ให้มาร่วมทำบุญนะครับเมษาสงกรานต์นี้แวะมาทำบุญ ได้เหรียญทุกคนขอให้มาตรงกับวันเนาะแจกทุกคนได้เนาะ
ใช่ ทุกคนได้
ทำบุญเลยแล้วก็ได้เหรียญพร้อมครับวันนี้กับผมเองก็มาสัมภาษณ์กันนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาอีกรอบสองในวันนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากอีกวันที่สงกรานต์นี่วันที่14กับ17
เจริญพรวันที่ 14 เมษายนจะ
โอ้
มีพิธีการทาง ต่ออายุวัฒนมงคลให้หลวงปู่ก็คือเริ่มเวลา
อืม
9 นาฬิกาเป็นต้นไปคือจะมีพิธี เจริญพระพุทธมนต์
อืม
พระ ทั้งหมดมี 120 รูป
โอ้
ครับแล้วก็ช่วงบ่ายโมงก็ พระประมาณ100 รูป
อืม
เจริญสวดพระทักษิณานุปทานกิจให้แต่ผู้ที่ลงรับไป
อืม
เสร็จแล้ววันที่ 15 วันที่
15
15ครับวันที่ 15 เมษายนก็จะมี วันที่ 14 มีมหรสพด้วยก็คือกลางคืนคือนันทวันครับนันทวันภาพยนตร์ครับ
โอ้ มีหนัง
มีหนังกลางแปลงครับผม
ใหญ่ที่สุด โอเค
แล้วก็วันที่ 14วันที่ 15 ก็มีมหรสพเช่นกันครับมีมหรสพก็คือหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง
ครับผม
คณะไหนได้ยินข่าวคณะใหญ่นี่
คณะใหญ่อยู่ครับ
เหรอ
<laughs> ต่อไปวันที่ 16 ก็จะมีมหรสพเช่นกันนะครับวันที่
โอเค เอา
16 ก็จะมีมหรสพก็คือหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์
โอ้โหสุดยอดเลยพูดแล้วนี่งานไม่ใช่งานเล็กแต่งานนี่คือสุดท้าย
คณะใหญ่ครับ คณะใหญ่ ครับผม ครับคือสุดท้าย
ปฐมบันเทิงศิลป์
ครับผม
และใครจะมาร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคี หรือจะมาคืน 1 คืน 2 คืน 3 ก็ได้เนาะ
ได้
งานนี้จัดกี่วัน
3 วัน
3 วัน 3 คืน
3 คืนครับ
มีมหรสพทุกคืน
ทุกคืนครับ
และก็มีเหรียญ
และพิเศษที่สุดก็คือจะมีสะเดาะเคราะห์
โอ
วันที่ 15ครับ
้ วันที่ 15 มาสะเดาะเคราะห์ด้วยกันกันแล้วกัน
เวลาประมาณ 17 นาฬิกา
ครับ 7 นาฬิกานะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมาก็ได้เหรียญทุกคน
ได้ทุกคน
มาร่วมทำบุญนะครับ ผ้าป่าสามัคคี แล้วก็มาดูปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ เป็นหมอลำคณะเกรด A ของทุกวันนี้นะครับ เอาวันนี้คอนเทนต์แค่นี้มีแค่นี้ก่อนอาจารย์เนาะ
มีแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเจอหลวงพ่ออีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้เอาแค่ประชาสัมพันธ์เบื้องต้นก่อนนะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับสวัสดีครับ